ห้าวเขามาเนี่ยครับเนี่ยน้องสังกะสีอ่ะมาปิดตรงนี้ก่อนหนู
ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลังเคลียร์คน
เออมาปิดตรงนี้ก่อนลูก ปิดไปก่อน
นะครับไปไปซื้อบัตรจองตั๋ว
แม่ค้า แม่ค้ากับตาเชิญด้านนอกเลยนะครับแม่ค้ากับตาคุยกันแล้วตั้งแต่กลางวันคุยกันแล้วเรียนเชิญเลยนะครับแม่ค้ากับตากับเรียนเชิญนะครับ คุยกันตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
มาฝากทุกท่านหนึ่งรางวัลและบัตรรับประทานอาหารนะคะ สองพัน บาทอีกหนึ่งรางวัลเราจะขึ้นไปจับบนเวทีร่วมกับบอสโจในช่วงของตลกนะจ๊ะจะขึ้นเวทีไปจับรางวัลชื่อผู้
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ ถ้าท่านบ่ออกมันเห็นงานยากครับผมบอกเลยเห็นงานยากนะครับ
ชื่อผู้โชคดีวี ไอ พี บัตรค่ะบัตรทุกทุกท่านมีค่าค่ะเอามาสแกนคิว
นะครับต้องเข้าใจทางผู้จัดด้วยนะครับ
อาร์ code เสร็จมาพี่มาสแกนคิว
นะครับขอขอประทานโทษทุกท่านเลยนะครับขอประทานโทษประทานอภัยนะครับเพราะว่าตามมันเป็นตามกฎกติกาในการ
อาร์ code โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง สแกนแล้วก็รับคูปองนะคะ
ปาด
จัดงาน
รับ
คนหลายครับ
นะครับ
คูปองเก็บชื่อหอย
ครับพี่น้อง
ต้องต้องขอประทานโทษประทานไปโอเคเนาะ
มาฟ้าโชคดีด้วยค่ะวันนี้เรา
กำลัง
อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆ
มี
ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ทยอยต้อมออกไปก่อนต้อมออกไปก่อนนะครับเอาคุณพี่ต่อครับ
โชคดีขอให้โชคดี ขอให้โชคดีนะคะเมื่อนี้มีทองมาฝากบ่เอาอีแม่เอาไปทางเขางานอีแม่เอาไปทางเขางานขอบพระคุณทุกท่านนะคะกำลังใจคือสิ่งสำคัญวันนี้เดี๋ยวเรามาสแกน คิว อาร์ code ร่วมลุ้นทองไปพร้อมกัน
ตอนนี้
บางท่านบอกว่าเคยได้แล้วสนามที่แล้วกับหมอลำสี่มุมเมืองได้อีกได้ไหมได้อีกได้ทั้งหมดสิบสองคิวได้สุคิวก็ได้บ่มีปัญหาเลยพี่น้องรางวัลที่หนึ่งคือทองคำค่ะรางวัลที่สองบัตรรับประทานอาหารนะคะบัตรรับประทานอาหารจากมานิดรีสอร์ทแอนด์บาร์
ครับคนกำลังหลาย
อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลค่ะกับร้านนี้มูลค่าสองพันบาทไปรับประทานกันแบบฟรีๆได้เลยค่ะพี่น้องมื่อนี้เอามาฝากตอนพี่ตอนน้องนำทีมโดยพี่มานกรุ๊ปคุณจันสุดสวัสดิ์น้ำจันนะคะผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทอีสานพิมานกรุ๊ปจำกัดกับเรา
ครับปาด ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับบัตรหน้างาน ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
พิมานกรุ๊ปบ้านที่ใช่ในทุกความหมายค่ะวันนี้น้องมาพร้อมๆกับพิมานกรุ๊ปและกามาพร้อมๆกับทางด้านของค่ายเพลงบ้านสิงห์นะคะบ้านสิงห์มิวสิกและก็บ้านสิงห์แฟมิลี่หมอลำแฟนคลับ ดอทคอม จัดงานหมอลำสี่มุมเมืองขอนแก่นและนำทีมงานคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแบบเต็มวงน้องอุ๋งอิงมาด้วยวันนี้โอ้โหเดี๋ยวบอสโจขึ้นไปจับทองคำบนเวทีนะคะขอทุกท่านโชคดีคุณพี่ถอยหลังมาอีกค่ะใช่ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะระหว่างที่รอก็อย่าลืมค่ะรางวัลที่หนึ่งทองนะจ๊ะรางวัลที่สองบัตรรับประทานอาหารอย่าเสียสิทธิ์โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องได้หนึ่งเซตเชิญจ้ะมาเลยค่ะ
สดหน้าเวทีครับ
ขอให้โชคดีนะคะบัตรน้องหมุนให้
ยังว่าทันได้เริ่มทำการแสดงนะครับผมเต็มนะครับ
ขอให้โชคดีนะคะคุณ
พี่น้องทั้งขอนแก่นนะครับผม
สุดฤทธิ์ใช่ไหม นี่แน่ด้วยในท้องมาบานเด้อมือนี้ฝากตอนพี่ตอนน้องไว้นำค่ะสาธุคุณแม่ค่ะ
พี่น้องทั้งน้ำพอง นะครับมื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ตรงข้าม ทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม
คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ
อยู่เทศบาล
ต้องมีสักคนแหละค่ะต้องมีสักท่านต้องมีสักคนของแฟนคลับทางใดมือนี้ต้องมีสักหนึ่งคนแหละวันนี้ต้องรวยกลับบ้านนะคะดังนั้นเองมาสแกน
ม่วงหวาน ครับ
คิว อาร์ code ตรงนี้ จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่หนึ่งสแกนจุดที่สองรับ คิว อาร์ code ไอตัวเขียนนะคะคูปองเสร็จแล้วเรียบร้อยนำคูปองมาหย่อนชื่อลงในกล่องจ้านี่ละโตยาจิดารักขอได้เจอกันนะคะ กติกาบอมี่หยางมาเลยค่ะ สามจุดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจับบนเวทีกับในช่วงของเดี๋ยวบอสโจขึ้นมาจับรางวัลนะคะให้กับผู้โชคดีนะคะที่มาร่วมชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ค่ะ มวนแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้นั่นด้วยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านเคลียร์พื้นที่สักนิดหนึ่งเจ้าหน้าที่โอ้โห ขอท่านโชคดีนะคะจอดแล้วเรียบร้อยก็นี่คืออีกหนึ่งประวัติการของหมอลำสี่มุมเมืองกับเราที่นี่ค่ะ นี่คือหมอลำสี่มุมเมืองขอนแก่นนะคะกับคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง และต้องมีสักหนึ่งท่านเลยค่ะวันนี้ที่จะเป็นผู้โชคดีมือนี้ต้องมีเศรษฐีหนึ่งท่านแน่นอนที่จะได้รับทองกลับบ้านนะคะและก็ผู้ที่จะได้รับบัตรรับประทานอาหารรางวัลพิเศษมูลค่า สองพัน บาทในงานหมอลำสี่มุมเมืองขอนแก่นนะคะกับคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง รอสักครู่เลยจ้าและขอบคุณด้วยนะคะกับผู้สนับสนุนของเราอย่างพิมานบ้านที่ใช่ในทุกความหมายมือนี้สนอกสนใจอยากได้บ้านอยากได้คอนโดกับฝากตอนพี่ตอนน้องหยิบโบรชัวร์กลับบ้านกันได้เลยน้องปอนสวัสดีค่ะ
มันเข้าทางนี่
น้องปอนที่ว่ารักข้าแดงค่ะสวัสดีค่ะมาวันนี้อีแม่มาเป็นกำลังใจให้กับสาวหน่อยบอก
คิวยาวครับโอ้
มี แฟนคลับตีชัยนรงค์นะคะป๊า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 กับมาม่าโอ้ยคุณจินคุณจินในแฟนคลับเลยทีเดียวเชียว และก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วนะคะและขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนกับทางด้านของบ้านสิงห์บ้านสิงห์มิวสิกค่ายเพลงยักษ์ใหญ่กับบ้านสิงห์มิวสิกและบ้านสิงห์แฟมิลี่ โอ้โหเย่เสียงดังวันนี้แสดงว่าจะเป็นเศรษฐีมือนี้เนาะคุณพี่เนาะ อ้ายน่ารักจังเลย และก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนจากหมอลำแฟนเพจ ดอทคอม นะคะโอ้ผู้จัดการใหญ่ใจโตมือนี้มาเบิกแย่งแล้วก็มาจัดรายการกันที่นี่สวัสดีค่ะ เครื่องปฏิวาหลังข้าแดงมือนี้ขออนุญาตมาตอนพี่ตอนน้องมาฝากประชาสัมพันธ์ทองทองทอ ว่าเป็นผู้ไทยนี่บอสิได้เป็นผู้โชคดีโอ้
ครับโอ้หน้างานคึกคักครับ
ยเนาะสิได้เป็นผู้โชคดีต้องมีผู้ใดผู้หนึ่ง
มื้อนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ได้ สิว่าเป็นผู้นี้ซะบอสิว่าเป็นผู้นี้ซะบอสิเป็นเศรษฐีเลยปะปะ
ครับบ่บ่ไกลกันนะครับ
วันนี้หมอลำแฟนคลับ ดอท คอม และบ้านสิงห์มิวสิกบ้านสิงห์แฟมิลี่พี่บานบ้านที่ใช่ในทุกความหมายนำทองมามอบโชคให้กับพี่น้องทุกท่านในงานหมอลำสี่มุมเมืองขอนแก่นด้วยค่ะประวัติการพี่น้องต่อคิวค่ะเบิ่งอีแม่บอกว่าเป็นอีแม่สิได้อยู่นะบอก น่าคันที่ได้ขอกินน้ำได้อีไอ้โอ้ยน่ารักอีนี่เป็นแฟนแฟนๆของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ารักทุกคนนะคะ หนึ่งโทรศัพท์มือถือได้หนึ่งสิทธิ์ไปร่วมลุ้นเด็กๆได้หมดนะบอกไว้ก่อนเด็กๆก็ลุ้นได้นะคะแค่มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องได้หนึ่งสิทธิ์ค่ะสำหรับผู้ได้รางวัลค่ะจะเป็นจับโชว์ประจำประจำเวทีบอสโจออกมาจับรางวัลให้กับพี่น้องทุกทุกท่านค่ะขอให้โชคดีนะคะคุณแม่ดูหมอลำอย่าลืมเช็คทรัพย์สินของมีค่าของทุกทุกท่านไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยรักกระเป๋าใบนี้จังเลย
พี่น้องที่มาเที่ยวงานหมอลำสาวน้อยเพชรแพงนี่ครับพี่น้องฟังผมเด้อ พี่น้องมาเที่ยวงานเนี่ย
ครับกับประมาณนี้ครับหน้างานคึกคักครับ
พี่น้อง มาสแกนทั้งพี่ที่ได้รุ่นรับทองนะครับ
สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับผมขอกราบสวัสดีครับ
จะมีสแกน คิว อาร์โค้ดอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เอาบัตร เขียนชื่อ แล้วก็หยอดลงในกล่องนะครับมันจะมีหยอดลงในกล่องเพื่อลุ้นรับ